้ สัญญาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สัญญาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต สัญญาขันธ์หมวดละสองคือ สัญญาขันธ์เป็นคันธวิปยุตตะคันธานิยะ เป็นคันธวิปยุตตะอคันธานิยะ สัญญาขันธ์หมวดละสามคือ สัญญาขันธ์เป็นหีนะ เป็นมัชฌิมะ เป็นปณีตะ ละถึง สัญญาขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้ สัญญาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สัญญาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต สัญญาขันธ์หมวดละสองคือ สัญญาขันธ์เป็นโอคานิยะ เป็นอโนคานิยะ สัญญาขันธ์หมวดละสามคือ สัญญาขันธ์เป็นมิจฉัตตนิยตะ เป็นสัมมัตตนิยตะ เป็นอนิยตะ ละถึง สัญญาขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้ สัญญาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สัญญาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต สัญญาขันธ์หมวดละสองคือ สัญญาขันธ์เป็นโอคาสัมปยุต เป็นโอคาวิปยุต สัญญาขันธ์หมวดละสามคือ สัญญาขันธ์เป็นมัคคารมณะ เป็นมัคคะเหตุกะ เป็นมัคคาธิปติ ละถึง สัญญาขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้ สัญญาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ สัญญาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต สัญญาขันธ์หมวดละสองคือ สัญญาขันธ์เป็นโอคะวิปยุตตะโอคานิยะ เป็นโอคะวิปยุตตะอโนคานิยะ สัญญาขันธ์หมวดละสามคือ สัญญาขันธ์เป็นอุปันนะ เป็นอนุปันนะ เป็นอุปปาที ละถึง สัญญาขันธ์หมวดละสิบด้วยประการฉะนี้